เรื่องราววิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยนะครับมันมีมุมที่น่าสนใจมากๆเลย วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่อาจจะพลิกความเชื่อเดิมๆของหลายคนไปเลยก็ได้ ว่าการที่เราก้าวขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดได้ มันไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งอย่างเดียว เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าจุดแข็งที่สุดของเรา ดันกลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดเหมือนกันล่ะ นี่แหละครับ คือความย้อนแย้งที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า กับหัวข้อที่ว่า ผลงานชิ้นเอกที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่อง คือในส่วนนี้นะครับ เราจะไม่ได้มองว่ามนุษย์เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบสุดๆนะ แต่จะมองว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต้องยอมแลกบางอย่าง เพื่อให้ได้อีกอย่างมา คือเรามักจะคิดกันแบบนี้ใช่ไหมครับว่า เฮ้ย สมองใหญ่ ๆ การใช้เครื่องมือเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราเจ๋งที่สุด แต่ความจริงมันอาจจะกลับกันเลยนะครับ เพราะเป็นล้านๆปีเลยนะ ที่ไอ้คุณสมบัติพิเศษพวกนี้แหละ ที่ทำให้บรรพบุรุษเราเป็นแค่สิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดา อ่อนแอ แล้วก็อยู่ชายขอบของระบบนิเวศมาตลอด แล้วมันเป็นยังไงล่ะ เรามาเจาะลึกกันที่ความย้อนแย้งข้อแรกเลยครับ ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อการคิด พูดง่าย ๆ ก็คือ ต้นทุนมหาศาลของสิ่งที่น่าจะเป็นของดีที่สุดของเราอะครับ ก็คือสมองนั่นเอง ดูที่กราฟนี่สิครับ มันชัดเจนมากเลยนะ ถ้าเราเอาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปที่หนักสัก 60 โลเนี่ย สมองจะอยู่แค่ประมาณ 200 ซีซี แต่พอย้อนกลับไปดูมนุษย์ยุคแรกเมื่อ 2.5 ล้านปีก่อน พุ่งไปที่ 600 ซีซีแล้ว แล้วพอมาเป็นพวกเราโฮโมเซเปียนส์ในปัจจุบัน โอ้โห 1,200 ถึง 1,400 ซีซี คือมันต่างกันลิบลับเลย แต่ไอ้ความใหญ่เนี่ยแหละครับ ที่มาพร้อมกับบิลค่าใช้จ่ายที่แพงหูฉี่เลย คือสมองเราเนี่ยนะ หนักแค่ 2-3%ของร่างกายเอง แต่กลับซดพลังงานไปถึง 25%ของพลังงานทั้งหมดตอนที่เราอยู่เฉยๆอะลองเทียบกับสมองของพวกลิงเอปอื่นๆ ที่ใช้แค่ 8%จะเห็นเลยว่าของเรานี่มันโคตรสิ้นเปลืองพลังงานเลยครับ คำถามคือ แล้วพลังงานมหาศาลขนาดนั้นมันมาจากไหน คำตอบก็คือ มาจากกล้ามเนื้อเรานี่แหละครับ มันเหมือนกับว่ารัฐบาลยอมตัดงบกระทรวงกลาโหม เพื่อเอาไปโปะให้กระทรวงศึกษาธิการ มนุษย์เราก็ทำแบบนั้นเลย คือดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อไปให้เซลล์ประสาทแทน ซึ่งการแลกเปลี่ยนแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้บรรพบุรุษของเราตัวเล็กลง อ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด และที่มันน่าคิดไปกว่านั้นก็คือ ตลอด 2 ล้านกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ไอ้สมองที่ทั้งใหญ่ทั้งกินจุขนาดนี้ ผลงานของมันคืออะไร ก็แค่มีดหินเหล็กไฟ กับไม้ที่เอามาเหลาให้แหลมๆ แค่นั้นเองจริง ๆ ครับ มันเลยเกิดคำถามว่า เฮ้ย มันคุ้มแล้วเหรอ กับสิ่งที่ต้องเสียไป แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น อะไรล่ะ ที่มันผลักดันให้วิวัฒนาการสร้างอวัยวะที่ดูไม่คุ้มค่าขนาดนี้ขึ้นมา คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะว่ากันตามตรงคือ เรายังไม่รู้ครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบที่ชัดๆ ไม่ได้เลย มันยังเป็นปริศนาใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ โอเคครับ จากเรื่องสมองเราไปดูกันที่การแลกเปลี่ยนข้อต่อไป กับเรื่องของปัญหาของการเดินตัวตรงครับ ซึ่งมันก็มีต้นทุนแฝงอยู่เหมือนกัน แน่นอนครับว่าการเดินตัวตรงมันก็มีข้อดีที่ชัดเจนนะ อย่างแรกเลยคือมันทำให้เรามองได้ไกลขึ้น สอดส่องหาอันตรายในทุ่งหญ้าได้ดี และที่สำคัญที่สุดก็คือ มือของเรากลายเป็นอิสระครับ เอาไปทำเครื่องมือหรือทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะ แต่ในเหรียญอีกด้านหนึ่ง การเดินสองขาก็แลกมากับปัญหาสุขภาพที่หนักหนาสาหัสเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลังเรื้อรัง ปวดคอ แต่ที่เลวร้ายที่สุดเลยก็คือ มันสร้างวิกฤตที่อันตรายถึงชีวิต นั่นคือเรื่องของการคลอดลูกครับ คือมันเป็นภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ครับในทางวิวัฒนาการ เพราะการเดินตัวตรงเนี่ยมันบังคับให้โครงสร้างสะโพกของเราต้องแคบลงทำให้ช่องคลอดมันเล็กลงไปด้วย แต่ในทางกลับกัน สมองของทารกกลับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หัวก็เลยใหญ่ขึ้นตามไปด้วย ผลก็คือการคลอดลูกกลายเป็นเรื่องที่เสี่ยงตายมากๆสำหรับผู้หญิง มันมีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากๆเลยครับ เขาบอกว่ามนุษย์ออกมาจากครรภ์มารดาประดุจแก้วหลอมเหลวที่ออกจากเตาหลอม คือทางออกของปัญหานี้ก็คือ คลอดก่อนกำหนดครับทำให้ทารกมนุษย์เนี่ยเกิดมาในสภาพที่ยังไม่พร้อม ยังบอบบางมากๆ ระบบต่างๆ ยังพัฒนาไม่เต็มที่เลย
แต่เชื่อไหมครับว่าในความเปราะบางนี้แหละ ที่มันมีข้อดีสุดๆ ซ่อนอยู่ เพราะความที่ทารกเกิดมาแล้วช่วยตัวเองได้เลยนี่เอง ที่มันบังคับให้มนุษย์เราต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคม ต้องช่วยกันเลี้ยงดู เกิดเป็นสายใยที่แข็งแกร่ง และมันยังทำให้เรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกหล่อหลอมได้ง่ายมาก เรียนรู้วัฒนธรรมได้แบบที่สัตว์อื่นทำไม่ได้เลย
เอาละครับ เรามาต่อกันในส่วนถัดไปที่จะมาทลายภาพจำว่าบรรพบุรุษของเราเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ ในหัวข้อที่ชื่อว่าติดอยู่ตรงกลาง คือภาพชีวิตจริงของมนุษย์ยุคแรกนี่มันคนละเรื่องกับที่เราจินตนาการเลยนะครับ เป็นเวลาหลายล้านปีเลยนะ ถึงแม้เราจะมีสมองที่ใหญ่ขึ้น มีเครื่องมือหินใช้แล้ว แต่สถานะของเราก็คือ ผู้ถูกล่าครับ เราใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัวสัตว์นักล่าตัวใหญ่ ๆ ตลอดเวลา ไม่ได้เป็นเจ้าป่าอะไรกับเขาเลย ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกถึงลำดับการกินซากในทุ่งสะวันนาดู สเต็ปแรกเลยคือสิงโต เป็นคนล่า เป็นคนกินก่อนใครเพื่อน พอสิงโตกินอิ่มแล้ว สเต็ป2ก็จะเป็นตาของพวกไฮยีน่าหมาจิ้งจอกเข้ามาเก็บตก ส่วนมนุษย์เรานั่นแหละครับ อยู่สเต็ปสุดท้ายเลยครับ ต้องคอยหลบๆซ่อนๆ รอให้ตัวอื่นไปกันหมดแล้ว ถึงจะกล้าย่องเข้าไป และเราเข้าไปทำอะไร นี่คือความจริงที่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยครับ บทบาทดั้งเดิมในระบบนิเวศของเราก็คือ เข้าไปทุบกระดูกที่สัตว์อื่นเขากินเนื้อไปหมดแล้ว เพื่อกินไขกระดูกข้างในครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราทำเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่การล่าสัตว์ใหญ่เท่ๆเลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายครับ ที่จะอธิบายว่าจากสิ่งมีชีวิตที่ต้องคอยเก็บเศษซาก เราก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารได้อย่างไร ในหัวข้อ นักล่าผู้วิตกกังวล
ไทม์ไลน์นี้มันโชว์ให้เห็นความแตกต่างที่แบบฟ้ากับเหวเลยครับ ในขณะที่สัตว์นักล่าเบอร์ใหญ่อย่างสิงโตเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นล้านล้านปีค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาอยู่บนสุด แต่มนุษย์เราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มล่าสัตว์ใหญ่จริงจังเมื่อประมาณ 400,000 ปีก่อนเองนะ แล้วโฮโมเซเปียนอย่างพวกเราก็เพิ่งจะกระโดดพรวดเดียวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเมื่อแสนปีที่แล้วนี่เอง มันเป็นการขึ้นมาที่รวดเร็วแบบผิดปกติมากๆ
แล้วการที่เราขึ้นมาเร็วเกินไปเนี่ย มันส่งผลกระทบที่รุนแรงมากครับ อย่างแรกเลยคือ ระบบนิเวศปรับตัวไม่ทันครับ ไม่มีเวลาที่จะสร้างกลไกมาควบคุมเรา แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ตัวเราเองก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนกัน โดยเฉพาะสภาพจิตใจของเรา มันมีคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่า ในขณะที่สิงโตเนี่ยเปรียบเหมือนกษัตริย์ที่สง่างาม มั่นคงในบัลลังก์ที่ครองมานาน แต่เซเปียนส์อย่างเรากลับเหมือนเผด็จการในประเทศด้อยพัฒนา ที่เพิ่งยึดอำนาจมาสดๆร้อนๆครับ ถึงแม้จะอยู่บนจุดสูงสุดแล้ว แต่ลึกๆข้างในก็ยังเต็มไปด้วยความกลัว ความไม่มั่นคง และหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ คือในวันที่เราพิชิตโลกทั้งใบได้แล้ว เราเคยหยุดที่จะรู้สึกหวาดกลัวโลกใบนี้จริง ๆ บ้างหรือเปล่า หรือว่าลึกๆแล้วไอ้ความวิตกกังวลที่มันฝังรากลึกมาตั้งแต่วิวัฒนาการในอดีต มันยังคงขับเคลื่อนความโหดร้ายและสงครามของมนุษย์เรามาจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ